รีวิวที่พักนะคะ หอพักรุ่งทิพย์นะคะติดกับร้านทองคำ หลังอำเภอจักราช หลังสถานีตำรวจนะคะ อยู่ตรงนี้ ตึกสามชั้นนะคะ ข้างล่างก็ไว้ค้าขายนะคะ ข้างบน สีฟ้ากับสีชมพู ชั้นสองกับชั้นสามนะคะ จอดรถบริเวณนี้ได้นะคะ จอดรถบริเวณนี้ได้ ที่พักชั้นสองนะคะ ชั้นสองสังเกตจะเป็น พื้นสีฟ้านะคะ มีเลขที่ห้องให้ แล้วก็ ขึ้นชั้นสาม จะพื้นสีชมพู สังเกตไหมคะ แล้วก็เห็นวิว วิวชั้นสามนะคะ จอดรถเก๋งก็ นี่เลย นี่นะคะ ใกล้ๆโลตัสเซเว่น ร้านทองคำ หลังอำเภอจักราชค่ะ